ครับตอนนี้ก็รถก็ย้อนกลับมาคืนแล้วครับนี่ ดูบรรยากาศแบบใกล้ๆครับกับเจ้าไทยเส็งยนต์การเกษตรครับ เนี่ยมีจัดสามชายครับ <laughs> ทักทายครับ พี่น้องชาวรถเกี่ยวครับนี่ ครับ รถเกี่ยวสวยๆ ไทยเส็งยนต์การเกษตรครับนี่ ครับใกล้เสร็จแล้วครับเหลือประมาณอีกรอบหนึ่งครับนี่ ไปแล้วก็กลับก็เสร็จเรียบร้อยครับ สิ้นสุดฤดูกาลแห่งปี63ครับนี่ กับเจ้าไทยเส็งยนต์การเกษตรครับนี่ โอ้เร็วเลย โอ้ เดี๋ยวทรนงนะว่ะ โอ้อุ้มเดียวทรนง แต่รถไทยเส็งยนต์โอ้ ครับ มาดูเจ้าไทยเส็งยนต์สวยๆครับนี่ กับบรรยากาศบ้านๆครับ จะถ่ายลง6 ล้อหรือเปล่าครับ เต็มอุ้มเลยครับ ไทยเส็งยนต์การเกษตรครับนี่ โอ้เครื่องนิ่มมากเลยครับ ตอนนี้เต็มแล้วครับ จะถ่ายข้าวจากอุ้มลงรถเนี่ยครับ ผลพืชผลทางการเกษตรแล้วครับนี่ เดี๋ยวไปดูข้างหน้าครับกันแบบใกล้ๆเลยครับ ว่าคันนี้จะเด็ดแค่ไหนครับ โอ้ ดินยังนุ่มเลยครับ เลือดยังจมเลย ครับตอนนี้ไปข้าวลงแล้วครับนี่ ครับ ไทยเส็งยนต์ครับเราเกี่ยวไทยเส็งยนต์ ครับไฟข้าวลงรถขน พืชผลทางการเกษตรครับ6 ล้อครับ โอ้คุณ ขออนุญาตถอยหน่อยเด้อพี่น้อง ครับ นาเดียวครับเนี่ย นาเดียวครับนี่ ได้อุ้มหนึ่งแล้ว ครับ ปีนี้ฤดูเก็บเกี่ยวจะช้าหน่อยครับเพราะฝนตกช้าครับ ปกติจะหมดตั้งแต่ก่อนสิ้นเดือนแล้วครับ อันนี้มันเลยสิ้นเดือนมาประมาณอาทิตย์หนึ่งแล้ว เพราะฝนตกช้าข้าวเลยสุกช้าเลยก็ต้องเก็บเกี่ยวช้ากันไปครับ ครับชั่วโมงนี้เป็นชั่วโมงเก็บงานนะครับเนี่ย ก็จะสิ้นสุด ฤดูเก็บเกี่ยวนาปีครับภาคอีสานครับ ครับเครื่องนิ่มมากเลยครับ ไม่มีเสียงหอบอย่างไรครับ เครื่องนิ่มๆยินเสียงเทอร์โบฟิตฟิตฟิต กับเจ้า ไทยเส็งยนต์การเกษตรตัวนี้ ครับ รถเกี่ยวเมืองไทย เดี๋ยวไปชมฝั่งนู้นกันครับวันนี้ฝุ่น โอ้ลงจากคันนาก่อนโอ้ นี่ครับ เหลือประมาณอีกสัก 3-4 รอบครับนี่ก็จะเสร็จแล้วครับนี่ตรงนี้ วันนี้ก็โล่งมาแล้วครับ ครับ ฝั่งนู้นก็จะเป็นเจ้าคูปต้าครับ2 คันครับดันอยู่2 คันครับเนี่ย นี่ก็จะเสร็จแล้วตรงนี้ ครับ รถเกี่ยวสวยๆครับนี่ ยังใหม่อยู่เลยครับ เครื่องนิ่มมากเลยครับ ดูบรรยากาศรอบๆคันเนี่ย ดูตูดตูดตูด ครับ ชมบรรยากาศบ้านๆครับกลางทุ่งนาครับนี่ มาได้อรรถรสแบบนี้นี่ครับบ้านนอกบรรยากาศนี่ มีเงินก็หาซื้อไม่ได้ครับ ครับสิ่งที่ชาวนารอคอยก็คือนี่ครับ ฤดูเก็บเกี่ยวนี่แหละครับ ทำนามาทั้งปี ลงทุนค่าเมล็ดพันธุ์ ค่าไถนาค่าปุ๋ย ครับส่วนเกี่ยวก็จะหมดค่าเกี่ยวอีกครับเนี่ย ข้าวก็จะราคาถูกแต่ปีนี้รัฐบาลช่วยเยอะค่าไถค่าเก็บเกี่ยว ครับ ค่าถูกก็อยู่ได้ครับ ไม่จำเป็นก็ไม่ต้องขายครับ โอ้ใส่ใกล้หมดแล้วครับเสียงเบาแล้วครับ โอ้อุ้มหนึ่ง ได้เกือบเต็มคอกอ่ะ นะครับอุ้มหนึ่งดูเด้อ โอ้ใส่ได้เยอะเว้ยอุ้มนี่ น่าจะประมาณ30กระสอบครับ ตอนนี้พับแขนเก็บแล้วจะ มาลุยกันต่อเลยครับนี่ ครับเจ้าไทยเส็งยนต์ครับนี่ เครื่องนิ่มมากเลยครับ ครับ ดูครับ ขับแบบนิ่มๆไปเรื่อยๆครับนี่ ครับบรรยากาศบ้านๆครับเนี่ย เกียร์เดินเดี๋ยวกล้องมันสั่นครับ พอดีมาทุ่งนาวันนี้ไม่ได้ถือไม้สั่นกันสั่นมา เดี๋ยวเรามาถ่ายแบบใกล้ๆมาได้อรรถรสแบบนี้นี่เอง นี่เรามาดูเจ้าไทยเส็งยนต์นะครับนี่ กับรถเกี่ยวไทยเส็งยนต์ครับนี่ เกี่ยวนาปีครับ นาสุดท้ายแล้วครับนี่ตัวนี้ ฝนนี้ก็หมดแล้วครับนี่ สองข้าง เก็บงานแล้วครับนี่ โอ้เต็มอุ้มแล้วครับนั่น นาเดียวเต็มอุ้มโอ้ใหญ่ น่าจะประมาณ3 ไร่ครับนานี้นี่ นี่ก็จะเหลือรอบสุดท้ายครับนี่
นาเดียวครับ
ก่อนจะสิ้นสุดฤดูกาลแห่งปี63ครับนี่ กับเจ้าไทยเส็งยนต์การเกษตรครับนี่ โอ้เลดทั้งคันอยู่ครับนี่ ครับรถเกี่ยวสวยๆครับ โซนภาคอีสานครับ ครับ จะสิ้นสุดฤดูกาลแห่งปีแล้วครับ มาดูกันแบบใกล้ๆเลยครับนี่ ครับ แบบใกล้ๆกันครับนี่กับเจ้าไทยเส็งยนต์การเกษตร จะถ่ายลงอีกรอบแล้วครับเนี่ย กับ เจ้าไทยเส็งยนต์การเกษตร โอ้ตัวนี้ยังเละๆอยู่เลยครับ เดินไม่ได้จมอยู่ครับ นานน่วมมาปีนี้ ฝนตกช้า ครับเริ่มร้อนแดดเริ่มออกแล้วครับ กลางเต็นท์แล้วครับ ก่อนหมดฤดูเก็บเกี่ยวครับนี่ มาชมช็อตเด็ดๆกัน บรรยากาศบ้านๆครับนี่ ท้องทุ่งนาครับ โอ้ข่าวอะไรดีเว้ย โอ้ นา สามนาครับนี่ ได้อุ้มกว่าโอ้เยอะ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 ปีนี้ ครับฝากกดติดตามช่อง YouTube เซาะกราวบ่าวไทบ้านนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปและไม่พลาดคลิปต่อไปครับขอบคุณมากครับ ลำลากับเจ้าไทยเส็งยนต์การเกษตรครับ สิ้นสุดฤดูกาลปี63นะครับขอบคุณมากครับ เสร็จสิ้นฤดูกาลก็จะย้ายรถกลับบ้านแล้วครับนี่ มาชมเจ้าไทยเส็งยนต์ขึ้นรถ เทรลเลอร์กันครับนี่ ครับ คนแบบไปใกล้มาได้อรรถรสแบบนี้นี่เองพี่น้อง ครับ เกี่ยวจากฝั่งบ้านเพชรครับนี่ ส่วนอีกคันก็สุปกรณ์เจริญการช่างครับจะอยู่ฝั่งนู้น ยังไม่ได้ไปถ่ายครับ ครับขึ้นแป๊บเดียวครับนี่ คนขับฝีมืออยู่แล้วครับเซียนครับเซียน ครับแล้วก็พับหางเก็บ นี่มีเทรลเลอร์แบบนี้มันก็ง่ายแบบนี้แหละครับมีเทรลเลอร์ ย้ายไปไหนสะดวกครับนี่ ครับขอบคุณมากครับ กับเจ้าไทยเส็งยนต์การเกษตรครับนี่